การเดินทางหมู่บ้านนี้ก็ได้พอเฮือนแบบโบราณแบบเดิมๆพี่น้องจะเป็นอ่าบ้านของสาวไผ่พี่น้องหมู่บ้านนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันสิหายากเด้เฮือนแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นพี่น้องเอ้ยแบบเขาเจ้ามุงด้วยอ่าไม้เบิดพี่น้องเฮือนอันนี้ก็ประมาณ 70 ปีแล้วพี่น้อง70กว่าๆแล้วทุกคนเลย
เจ้าเอาหยังไปไปเลื่อยไม้นี่
ล้านกะนี่นะเห็ดเอ้า
ฮะ
มันก็ไปนุป่าเลยนี่เออผ้า
โอ้พาเอา
ผ้า
ชนัวหรือเบอร์เนาะจัก บางทีก็เป็นจักแต่ผ้า
แสดงว่าเพื่อจะได้เฮือนนี่ก็ตกเป็นปีเนาะ
เออ เจ็บนี่นี่เจ็บ
เจ็บเบิด
อืม
ค่อยสิเอาได้นี่ให้เรานอนนี่ค่อยนอนเบื้องนั้นบ่ได้บ่
บ่ได้
ห้าสิบล้านได้เจ้าว่าห้าสิบล้านค่อยก็สิแต่งเอา
ห้าสิบล้านนะบ่ได้เออ
มามังกร
ถึงว่าสิแต่งแล้วเฮ็ดที่แล้วก็ตามเวลามายามเฮือนพ่อเฮือนแม่นี่นอนนำกันกับเมียบ่ได้อยู่เฮือนแม่นบ่บ่ได้ได้ทุกคน
กอง โอ้ โอ้ บ่ได้เด้
เฮาแต่งแล้วเฮ็ดที่แล้วเรียบร้อยได้เฮ็ดดองแล้ว
เฮ็ดที่เฮ็ดที่เอ่อแล้วบ่ได้
บ่ได้บ่ได้รีบ่ชาว
เออ บ่ได้
เอาเฮ็ดก็ค่อยเฮ็ดแล้วเลย
เฮ็ดละเอากี่เฮ็ดที่เฮ็ดที่แล้วบ่ได้
ตัวอย่างมา 50ล้านค่อยชีแล้วเรียบร้อยเลย บ่ได้เนาะ
เออกลำ
มาแต่เฮือนพาเมียมายามเฮือนพ่อเฮือนแม่นี่ต้องพาเมียลงป่าอีกคือเป็นผู้ว่าผู้ชาวกันนี่
บ่ได้
เงินบ่บางเจ้า
เห็นบ่
อาจจะกินข้าวกิน
เป็นไรหยัง
กินแล้วกินแล้วแม่ขอบใจละลายๆเห็นบ่ไปหน่อยไอ้แม่ใจดีหลายแต่ก่อนเลยเพิ่นว่ากินข้าวเด้อลูกเด้อขึ้นเนินขึ้นศาลเพราะว่าเฮือนนี่แม่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยนี่หลังคามุงก็ด้วยแบบอ่าไม้พี่น้องเขาเจ้ามุงเด้เฮือนแบบเก่าแก่คือแบบเดิมๆเดิมๆทุกคนเลย60 ปีแล้วเนาะเฮือนนี่แม่
เออ
60 ปี 70 ปีแล้ว
หลายปี
อ๋อเพราะว่าเฮือนนี่แม่นี่แต่สมัยไอ้แม่สร้างครอบครัวบ่
ชอบ
เมื่อไปได้สนใจแค่ไหน
ครอบครัวนี่ สี่หกปี
ไปได้เลย
อ๋อหลังจากเจ้าสร้างครอบครัวหกปีแล้วใช้เดือนนี้เลย
อันแกก็เป็นเกิดอยู่
โอ้
โอเคนี่นำอันแกหนักมาละอายอันคือมันนำนำกะตะกอกับมันนำก็กี่
ลูกสาวกก
เออ
ถามได้
ลูกชาว
ลูกชายเอ
สนใจแห้งเลยคือเอามาห้อยไว้นี่นี่นะ
อเฮ็ดนี่นะ โอ
อันนี้คือเอามาป้าไว้นี่
้
อันแกโอ้ยังยังน้อยเลย
พูดเขานี่
ยังน้อย
คือบุป้าไว้ถึงถูก
เออก็กกเลย
โอ
ลูกกก้
เอาไว้อยู่นี่
พี่น้องเอ้ย
โอ้มาเพาะไว้นี่นะทุกคนบดบดนึงเข้าหนึ่งพูด
แน่ได้ ก็ไปกุยได้
เจ้าห้ามเอ้า
เออ
เข้าละ
โอ้เวลาไม่นี่เวลา
เข้าคือผมมีค่ะ
เวลาไอ้แม่ไปตัดกับไอ้พ่อเนี่ยต้องไปตัดอยู่ผู้บ่
เออ
ใช้
โอ
โอเค
้
โอ้ที่เขาที่นี้เนาะ
โอ้ยไตลูกเอ้ย
ไว้กิน
ใกล้บ่
ไตนี่นี่เจ็บนี่นี่
เจ็บมัดบ่า
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยแต่กี้สมัยสมัยไอ้แม่เฮ็ดเฮือนนี่สังกะสีเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ขายบ่
บ่มีเออ้
โอ มีแต่ไม้เขายังบุงเนาะโอ้แสดงว่าเฮือนนี่แม่เจ็ดสิบปีแล้ว
ปลัก เลยดอกปลัก
ญาญา
หญ้า
ย่า
ญา
มีมีหญ้า
มีแต่หญ้า
เออบ่มีหญ้าก็เฮ็ดไม้
โอ้ตัดไม้อีก
ตัดไม้
เสียหลังคามุงเฮือน โอ้ ทุกคนเลย แปลกแปลกเลยทุกคนเฮือนแบบเดิมๆในชนบทชนเผ่าบรูมังกรหมู่บ้านปาเสีย ยังอีกสาวไฟเนี่ยอู้จัดแล้วจัดแล้วบัดนี้ผู้บ่าวเข้าห้องสาวโสดทุกคน นี่ ระวังเด้อสาวไพ่
มีหายเด้อ
ระวังอ่าผู้บ่าวตะโอ้ยกับผู้บ่าวมังกรเนี่ยเจ้าเจ้าสิเลือกอันใด
เลือกไหม
ระวังคนที่ใส่หมวกที่บ่ใส่หมวก
แต่คอยสามคนนี่เลือกไผเจ้าจะเอาผู้ใด
ฮะ
แต่ว่าว่าเรื่องโลเนี่ยค่อยโลก็มู่อยู่นี่
เลือกมันเลยบ่
เอาผู้ใด
แสดงว่าเลือกผู้ใส่หมวกกันน็อก
ต้องเอาผู้หนึงไหนว่าบ่ได้มีให้เลือกสามเลยมีตัวเลือกให้เจ้าสามช้อยเจ้าต้องเลือก เอาผู้ใด
ได้บ่บองแซ่บบ่ลำไยผู้สาวฮะ
แซ่บแซ่บ
กินแล้วติดใจเด้อ
ใจสิเมื่อบ่ได้เด้อมื้อนี้
เอออันนี้เป็นห้องชาวโสดอีนี่ได้ นอนนำกันสองคนเพิ่นว่า
อยู่ได้บ่
ได้
อยู่ได้เนาะอีเมลบ่ได้ว่าบ่
เดี๋ยวเอาไปปิดตรงกันนั้น
อ่าไอ้แม่
โอ้งนะ
เออ
FC บ่าว่าไอ้พ่อคือคือบ่เห็นดิพ่อไอ้พ่อไปไส
พ่อไปให้
ไปให้แล้ว
เออ
อ๋อไปให้แล้วทุกคนเลย FC ถามว่าเขาดองลูกสาวไอ้แม่เท่าใดไอ้แม่ยังเอา
อาชีพ
50ล้านกีบ
เออ
โอ้แต่งมือเฮิรนพัวเลยบ่
สาวไผ
เมื่อเลย
แต่เมื่อ
เป็นหยังจาก
โอ
เลย
โกหกตลอดสาว้ไผ
ให้50ล้านแต่งเมื่อเลย
เป็นหยัง
เมื่อเลย
มาอยู่เฮิรนพัวเลย
เคยเห็นเคยเห็นอยู่บ่อ้ายช่วยสามคนเคยเห็นอยู่บ่
โอ้ทุกคนเลย 50ล้านกีบพี่น้อง
เคยเห็นเลย
แต่งมือเฮิรนพัวเลยเด้ไอ้แม่ของสาวไผ่พี่น้อง
แล้วมีโทรศัพท์เจ้าที่ตามอยู่ในใน YouTube เห็นบอก
ติดตาม
เห็นบอกแต่คอยสามคน
บ่เห็น
นะ
อ้าวอยู่นำกันยังว่าบ่เห็นอีก
เราไปเข้าไปเบิ้งเราอะติดตามเขา
สาวไผ่กินข้าวกันยังมื้อนี้สาวไผ่คืองามแท้เจ้าฮะจะโดยกันด้วย
จะโดยนะจะกวด
กันสะเลย กันโตกันต้นจ้ะ
มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
กวด
กวด
นะกะ
เครียด
เออ
โอ้
เสียหญ้าให้แล้วล่ะบ่
กินข้าวกับเครียด จะประกันเครียดบ่
ยังขี้คร้าน
อืม
โอ้ทุกคนเลย
งามเนาะขี้คร้านอีกบัดนี้หาว่า
มันจะไปล่ะ
ทีมงานสิไปช่วย
ไปเมีย เลยไปกันหลายเจอโง่
หมดเนาะ
อืมเงี้ยเลย
สาวไพ่เจ้าบ่ประกันเครียดคืนนี้ฮะเจ้าเว้าและเด้ตอนข่อยขึ้นเฮือนเจ้าเจ้าเว้าว่า
ชาย ชายคือ
เจ้ามาคันเจ้าอยากมากลางคืนเจ้ามาสองโมงเด้อ อยู่แขวงในสะหวันนะเขตสะหวันนะเขตเด้อชนเผ่ามังกองหมู่บ้านประเสียครับ
สาวไพ่คนงาม ว่าเป็นภาษาบรูหรือว่าอะไรสาวไพ่กล้วยอ้อนี่บอก
อาหมอไผ่ออลึแม่น
แม่นบ่
ออทาง
ออทาง <laughs> หมอไผ่ออทาง
คันผู้บ่าวมาเล่นผู้บ่าวก็ย้องอยู่บ่ว่าว่างามอีหลีเขาย้องอยู่
บ่สาวไผ่คันเวลาพ่อบ่าวไปเล่นน้องนี่ ขนมน้องน้องบ่ได้ขายบ่ขนมบ่
บ่มีบ่ได้ค่า
อ๋อ ส่วนหลายนี่ เวลาพ่อบ่าวอยากซื้อขนมซื้อเบียร์นี่ต้องไปซื้ออยู่ไสไปซื้ออยู่เฮือนโมแล้วกินกินอยู่นี่ โอ้ทุกคนเลย เจ้าคือบ่ขายน้องฮะบ่มีเงินบ่บ่มีทุนบ่อ๋อ สาวเมืองนองแมนสาวเมืองนองเด้อ
แต่ว่าเราน่าจะขายเบียร์พอเห็นตู้อยู่นี่เนี่ยนะตู้เราข้างหลังนี่
โอ้ มีตู้เด้
เวลาขายเบียร์แล้วเปิดเพลง แม่นบ่
ตัวตัวไหน
จะได้โดนแล้วบ่
อย่าว่าเปิดเพลงกินเบียร์มาแรง
โดนแล้ว
ใช้งานบ่ได้เนาะ
ช่วงหลายผู้บ่าวมาลินตัวแรกจะเป็นผู้บ่าวบ้านไหน
บ่มีผู้บ่าวมาเล่นนำ
มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าว
ได้โอกาสเฮาแหละบัดนี้ย้ำเขาอีกก่อน
แม่นบ่แม่นบ่สิถามอีเมอีเมก็อยู่นี่เด้อ
บ่ได้มีแหละ
มื้อนี้มากินหมากลำไยทุกคนเลย มากินหมากลำไยเสา
ว่าบ่มีผู้บ่าวน่ะคันมีเด้มีผู้มักน้องสิเอาบ่
เอา
มักจะเป็นแบบไหนบ่ให้ฟังได้
โดยโดยครับ นี่ครับ สาวลาวนี่ครับ สาวไพครับ อายุ 21 ปีครับผมทักมาได้เด้อ
เฮาซำได้ไกลมึงซำได้เจ้าได้ไกล
แล้วได้ซื้อเพจเจ้าสะไพ
ทักอาย
ทำค่อยค่อย 15นึงได
นี่ <laughs>
จ้ะแสดงว่าเจะมักผู้บ่าวรุ่นน้อง
แสดงว่า
มักสมัยแก้วบ่
เนาะ
สาวไพ่นี่ มักผู้บ่าวอายุใหญ่เนาะอายุอายุสูงๆบ่น้อง
โดย
แม่นเห็นบ่เรามักอายุใหญ่ๆเด้อ
ถ้าบอกว่าเฮา15จะบอกว่าเฮาชูงี้มัน
บ่าวแก้วก็อายุ
บ่เกมสิเคินแล้วทุกคนเอ้ยเบิ่งนะ
68 ปีแล้ว แล้วเลยเฮาบ่าววงกับบ่าวบุญตานี่ แสดงว่าบ่ผ่านแล้ว
หมดสิทธิ์แล้วยกให้ไอ้ไอ้บ่าวเวียดซะ
ขึ้นน้ำมาพี่
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้ววันนี้โอ้ย
นั่นแบบนี้เออนี่นี่นี่ เออ เออบางงามๆหนึ่งเบื้องทางข้างยังงามเบื้องทางหน้าแห้งงามขนาดทุกคน
Pe ớt ăn ớt ăn
เนาะ
แหละ
เออ
ตอนนั้นก็
ไปเลยไปเลยยังไม่เปิดเหรอ
สะออนแต่เราบ่สิได้ห้อยบ่บ่ขี้ที่ห้อยยิ้มล่ะทุกคน
Dầu ăn cái đông
ลูกกองเนาะ
โทรหลังเปิดจุดไหนล่ะ
ยิ้มดีเลย
เลยตะวัน
ผู้บ่าวแซ่หาแกล้งแกล้งอยู่ตลอดเนาะอันนั้นน่ะโทษจำห้ามบ่รู้ว่า
เอ่อ
สาวไพมีหยังจะใส่อยู่แค่จะนะผู้บ่าวมันบ่
อ๋อกระดองสะพายห้าสิบล้าน
ซื้อเอง
แม่นบ่ซื้อเองคันผู้บ่าวมันนี่ใส่อยู่ใส่แบบประเพณีของน้องหั้นน่ะ มีแหวนอยู่บ่
บ่ได้มีแว่น
บ่ได้มีแหวน
อยู่ข้อหังก็มีเด้
มีเบิดเอ้ย
อ่าผู้บ่าวมันไว้
เอ้ยนี่มีแหวนผู้บ่าวผู้บ่าวมันบ่
ถ้ามึงแม่อีโดน่ะเงินเงินค่าดอง50ล้านแล้วอยู่หั่นเลยบ่หรือว่ามีไก่มีหมูนำอีกบ่มีติ
บ่มีบ่แม่50ล้านแล้วหมดเท่านั้นเลย โอ้
คือเอาเงิน 50ล้านมาปงโป๊ะเอาเมื่อเลย
งัว มาเลย
ผู้ชายนี่
จะดีเนาะไอเมเนาะ
เออ
เฮาฮุบเงินเอานะ
เฉพาะว่าขะดองลูกสาวไอเมห้าสิบล้านนะเมื่อเลยไก่บ่มีบ่มีบ่ไก่
งัวก็บ่มี
Ờ, ไก่ละมีกรุ
ไก่จักโต้ยแม่ไก่นะ
สิบโต
อ๋อไก่สิบโต
นี่ได้เส้นหาผู้
เงิน
งัว
ผู้บ่าวบ่
บ่
เงินเงินห้าสิบล้าน
โอ้
เออ
เอ่อมีงัวอีก
ให้หมู่มามาเฮ็ดเฮือน
บ่ว่าเราสิลง
งัวแกช่องโต
สองโต
ให้หมู่
โอ้มันเป็นตามประเพณีเนาะ
ลงใส่
คอยบ่มีงูได
นี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีงูได้คอยได้
การบ่มีงัวนี่เอาเอาเงินก็ได้บ่
เออได้
เพราะว่า
อ๋อซื้อเอาเองเนาะ
บ่อนโรงงานเขา
เออ
นี่
ตะยิบหรือว่าจังใด
บ่แม่นโรงงานลิ้นจี่
โอ
อีกอ้ย่างสิไปเฮ็ดงานอีก
บ่ว่าหมู่
อ๋อใช่จะบอกว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์
บ่ได้ไป
เมื่อใดสิไปนะ
บ่ได้ไป
บ่ไปแล้ว
บ่ไปแล้ว
อ๋อบ่ไปแล้ว
เคยไปแมันบ่
เสียงผัวบ่คือว่าบ่ยังบ่ไป
เคยไปแล้วว่ามาละ
ได้เงินหลายแล้วเนาะต่อไปนะ
อาทิตย์หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึง
ทิศหนึ่งได้เงินเท่าไหร่สองล้านแปด
ทุกคนเลย
หกแสน
หกเชน
เออ
คือไปไหวมาไหวแท้
ก็ ไป
มีแต่ค่ารถเนาะ
เออ มีที่ขาหลอดเป็น
อืมเวียกมันหนัก
เออ
ไปนี่บ่แบบนี้คอยหูจักแล้วจะไปเลยเวลาจะไปเลยผู้บ่าวเอิ้นชั่วโมงหนึงนี่เจ้าได้ยินเจ้ามา
อืม แม่นแม่นแม่นทุกคนเลย
กินฮอดผู้สาวเอิ้นชั่วโมงหนึงเหรอผู้สาวก็มาแล้วอยู่แต่เวียงผู้กินฮอดผู้บ่าวคือกัน
แม่นบ่บ่แก้วมีประสบการณ์หลาย
คำคำมีบ่ FC ถามมี มีบ่คำบ่
ขำละมี
คำละมี อ่าคำมีจักบาทอีแม่
สองสามบาท
สามบาท
สามารถ
โอ
สามบาทพุ่นน่ะ
้
คำดิบหรือคำคำดิบหรือคำชุกคำเนาะมีคำดิบคำบดิบได้ไหมเรา
ว่าสาวไผมีมีหรือบ่คำ
คำต้มแล้วนะคำเป็นเป็นชอยเป็นชายชอยนะบ่
ถ้าเวลาสิแต่งดองนี่ต้องมีคำบ่หรือว่าบ่มีก็ได้
บ่มีก็ได้
บ่มีก็ได้
บ่มีก็ได้นี่บอกลูกสาวว่าบ่มีก็ได้คำโอ้ย
ก็ได้ บ่มีก็ได้
ลูกสาวบ่จักเอาอันนี้ลูกสาวบ่จักเอาคำ
ลูกสาวบ่อยากเอาคำลูกสาวว่ากันไทยแม่อยากเอาคำค่อยสิไปกับผู้บ่าวเลย
อีหลี
แม่นบ่สาวไผ
แม่นบ่สาวไผ
คันแม่เจ้าบ่ให้คันแม่เจ้าว่าบ่ได้คำบ่ให้เอาเลยเจ้าสิเฮ็ดนั่นนะจ๊ะแม่เจ้าจะได้คำเราผู้เลี้ยงได้ล่ะวะเราจะได้คำ
ได้เด้อมาเล่นน้ำกันได้เด้อเดี๋ยวไปเล่นน้ำ
แม่น
คัน
ผมอยู่สวรรค์นะครับผม
คันผู้บ่าวเจ้าผัดบ่มีเงินชื่อคำเจ้าสิเฮ็ดอะไรบัดนี้ ไปนำบ่
บ่จัก
บ่จัก
อื้อหือ
บ่รู้
อืมมีบ่คนที่ว่าไปนำผู้บ่าวเลย
มี
ค่าดองยังบ่ได้แต่งแต่ว่าไปนำผู้บ่าวเลยมีเนาะ
มี
มีหลายคนเนาะ
โอ้
อ๋อ
เวลาเขาเจ้าไปแม่นบ่ได้บอกอีพ่ออีแม่เลยเนาะ
เจ้าก็สิไปบ่ไปนำคอยเพราะยังบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ไปก่อน
ไปก่อน
ไปเลย
ติดหนี้บ่
ดาวเอาค่อยดาวเอาคัน
ไปเลยไหม
คันว่าค่อยพ่นบ่ไหวค่อยสิมาชงเอาก็คือดาวรถนี่แหละ
ว่าอ๋อ
ดาวรถกับดาวบ่ไหวพ่นบ่ไหวก็ยังมาชงขึ้นบริษัทเขาอันนี้คือกันเลย โอ้ยคนยอกน้องเพิ่น
สาวไผว่าไปไปไปไอ้แก้ว
แสดงว่าไอมาเมื่อนี้เจ้าโสดจักเปอร์เซ็นต์
ยาม
ร้อย
ลอยเลย
100%
นี่พี่น้องลอยเลย ถ้ามีคนอยากจีบน้องจีบได้บ่ตัวนี้
ได้
จีบได้บ่
จีบได้เนาะระหว่างเฮาสามคนนี่เจ้าสิเลือกผู้ใดผู้ใส่หมวก
ผู้ใด
ฮะ
หมวกแดงก่อนเดี๋ยวเจ้าก็หมวกแดงก่อน
ฮะผู้ใดเจ้าสิเลือกนะ
อ้าว ตอบบ่ได้แสดงว่ามีผู้บ่าวแล้ว
เว้านะลูกแก้วไม่
เลือกบ่ได้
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 เลือกผู้ใดใจก็เจ็บ ก็คือจะเลือกอันดับหนึ่งก็คือผู้
ว่าเราบ่ผ่านประชาบ่ที่เฮานี่
นี่ ผู้ใส่หมวกสีแดงนี่บ่
เลือกเลือกหมวกแดงติ
เป็นสุดเลยแดงหมวกแดง
คอยว่าผ่านแล้วซำคอยนี่
หมวกแดงเสื้อแดงนี่
เออ หมวกกระแดงเสื้อกระแดงทุกคนเลยทีมงานเรา
มันเป็นบิลไหม
เกิดบัญญาง
เออ
คันผู้บ่าวประมาณอายุจักปีเจ้าสิมักบ่เนาะประมาณ30 40
สามสิบเก้า
โอ้ส่ำกับบ่าวแก้วแหล้วเนาะ
คอยสิมาหาคอยบ่ได้คอย
สิมาสองเทื่อได้
คอยเอิ้นเจ้าเอ้ยคันเฮาเอากันคันเฮาเอากันแล้วคอยเอิ้นเจ้าเอ้ย
มาหมู่บ้านนี่พี่น้องก็คือหมู่บ้านปาเสียน้อยพี่น้องหมู่บ้านนี่อ่านอกกับหมู่เมืองนอกเด้เป็นหมู่บ้านที่ชนบทชุมเผ่าลาวชุมเผ่ามังกรบรูมังกรพี่น้องเอ้ยการเดินทางหมู่บ้านนี้ก็ได้พอเฮือนแบบโบราณแบบเดิมๆพี่น้องจะเป็นอ่าบ้านของสาวไผ่พี่น้องหมู่บ้านนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันสิหายากเด้คือแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นพี่น้องเอ้ยแบบเขาเจ้ามุงด้วยอ่าไม้เบิดพี่น้องเฮือนอันนี้ก็ประมาณ 70 ปีแล้วพี่น้อง70กว่าๆแล้วทุกคนเด้แต่เฮายังบ่ทันได้เกิดพี่น้องเห็นบ่ โอ้สุดยอด สุดยอดพี่น้องเฮือนแบบเดิมๆของชนเผ่ารูพี่น้องเอ้ย
ไปเละบน
ลวงอีที่ชรึก
โอ
ถึงอีป้ รวงเชียน้อย
โอ้โดยแต่แต่กี้แม่นไม้ลายเนาะ
ลาย
โอ้
ทำน่ะปลาปอ
โอ้ซ้ำซ้ำมาปอเนาะซ้ำ
ก็ชอบ
เออทำก็ชอบ
กระสอบ อ้าวเขาเจ้าเอาหยังไปไปเลื่อยไม้นี่น่ะ
โอเคร้านกะนี่นะเห็นอ่ะ
ฮะ
มันก็ไปน้องป่าเลยนี่เออผ้า
โอ้พาเอา โอ
ผ้าเอามันมีผ้าใหญ่ช่ำนี่
้
เออ
ซ้ำช่องผ้ามือนี่
ไปแจ้งบอมกี่
ซ้ำช่องผ้ามือนี่
โอ้ โดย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 
อันก็ปืดกินน้องป่า
ผ้าค่อยก็เคยผ้าผ้าเป็นที่ทื่นนี่
อืม
ค่อยก็เคยผ้า
เออ
ไม้แดงเขาตัดมาเลยตัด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 แล้วพอดีเลย
เออ
พันลงไปในบ้านเดียวบ้านเดียวเลย
เออบะ ชนัวหรือเบอร์เนาะจัก บางทีก็ต้องจักแต่ผ่า
แม่น บ่
ผ้าเอา
ผ่าบัง
มีเนาะ โดยโดยปลาเพื่อสิแล้วนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเนาะไอ้แม่เนาะได้บ่เดือนหนึ่งจึงสิแล้ว
ใช่ใช่ปะ
เบิดบ่หมู่กระใส่จึงจื้อดงน่ะ
โอ้ยมันก็ปี
เป็นปี
สองปี
โอ้โห
กี้จุไปไปเอ็ดทอมากันนี่กุยต้องกวางเละมุกมองควรพร้อมนี่
โอ้โดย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 
แสดงว่าเพื่อจะได้เฮือนนี่ก็ตกเป็นปีเนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนแบบโบโบราณพี่น้อง
อารับ ดึงจืมเละ
เท่าใด
ชิบ
สิบแผ่น
ชิบแพน
สิบแผ่น
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อเสร็จลังแล้วเนาะ
เออ
โอ้
เจ็บนี่นี่เจ็บ
เจ็บเบิด
อืม
สมัยแต่กี้ทุกคนเลย
อ๋อ
แชทหาไผ
คันเดียวนี้บ่ไหวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เพื่อสิได้
เออ
เฒ่าเลยหน่อยแม่เนาะ
เฮือน
บ่นี้บ่บ่นอนเจ้าน่ะ
โดย
เออเจ้านอนนี่มื้อแลงข้อยสินอนเบื้องนั้นเจ้านอนเบื้องนี้ข้อยนอนเบื้องนั้นได้บ่มื้อแลงบ่
บ่สาวไผ คันผู้บ่าวไปเล่นเจ้าเนี่ยเขาแย่ใช้ไม้ก่อนบ่หรือว่าเขาเอิ้นชื่อ
เฮ็ดได้จ้ะเด็ดบ่จก
ฮะ
น่ะเราไปตันให้ตันไป
เออ
เอ๊ะ
เขาแย่ไม้ได้เวลาผู้บ่าวไปเล่นเขาเขาแย่ไม้บ่
ตันบ่เบะเนี่ยบ่
ตัน
เอ้ยเอ้ยได้ล่วงบ่
บ่อนคือเอ็ดได้
ฮะ
ข้อยสิเอาได้นี่ให้เรานอนนี่ข้อยนอนเบื้องนั้นบ่ได้บ่
บ่ได้
50ล้านได้เจ้าว่า50ล้านข้อยก็สิแต่งเอา
ห้าสิบล้านนะบ่ได้
เอา อันนี้เป็นประเพณีของคนชนเผ่าตะโอยนะชนเผ่ามะกองบ่
เออ
มามังกร
เออ
ถึงว่าสิแต่งแล้วเฮ็ดฮีดแล้วก็ตามเวลามายามเฮือนพ่อเฮือนแม่นี่นอนนำกันกับเมียบ่ได้อยู่เฮือนแม่นบ่บ่ได้ได้ทุกคน
กอง โอ้ โอ้ บ่ได้เด้บ่ได้
ถ้าว่าเฮาแต่งแล้วเฮ็ดฮีดแล้วเรียบร้อยได้เฮ็ดดองแล้ว
เฮ็ดที่เฮ็ดที่เอ่อแล้วบ่ได้
บ่ได้บ่ได้รีบ่ชาว
บ่ได้
บ่ได้เอาฮีดก็ค่อยเฮ็ดแล้วเลย
เฮ็ดละเอากี่เฮ็ดที่
ตัวอย่างว่า50ล้านค่อยฉีแล้วเรียบร้อยเลย
เฮ็ดที่แล้วบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
เออกลำ
ลำ
มาแต่เฮือนพาเมียมายามเฮือนพ่อเฮือนแม่นี่
บ่ได้
ต้องพาเมียลงป้าอีกคือเป็นผู้ว่าผู้ชาวกันนี่
บ่นี่นอนอยู่กี่นี่ก็นอนนี่
โอ้
แก
แนวนั้นอีไร
แต่นอนนำกันบ่ได้เนาะสบายเนาะ
บ่ได้
แต่งก็บ่ได้เนาะอ้าวประเพณีสุน้องนี่เวลาแต่งแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บ่ให้อีพ่ออีแม่
น่ะชินตะกลวงมา
ได้
ได้เนาะเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เยอะกะ
อันนี้มันเป็นตามประเพณีเนาะ
กะตังตะกี้ยวงตอนเจ้า
ถึงว่าสิแต่งแล้วเป็นมีเฮาแล้วเรียบร้อยเวลาเฮาพามีมายามเฮือนพ่อเฮือนแม่นี่จะนอนนำกันบ่ได้ผู้มี
ตอนนั้นชอบก็
บ่ได้
โอ้ใครจะนอนนำกันลงไปป้าคือเก่าตอนเป็นผู้ว่าผู้สาว โอ้คักและย้อนอดีตอีกแท้จ้า
คักคักคัก
ลงเปล่ายันยุงกัดบ่บ่สาวไผบ่ได้ยานเป็นยุงกัดบ่
ถือผ้าเล่นลงป้าปุยเล่นเนาะหำบ่ได้รักไปแล้วบัดนี้เนาะเฮาเต้งแล้วเลยบ่ได้รักแล้วไปแบบคู่ๆแล้วเลย
ถือมึงถือมึงถือผมไปนำบ่ <laughs> โอ้ยยากอะไรทุกคนในประเภทนี้
แปลกมันแปลก
จะรั่วเลย
โอ้ใจดีแท้เนาะสาวไผเนาะหลังจากอายสิกลับเพื่อนกลับซ่านทุกคนเลยเพื่อนก็เอาอาลำไยมาใส่ถุงยางให้อายเอามือให้บ่
เด้อ
อีแม่ก็ใจดีทุกคน
ที่วัดเด้อ
อืมขอบใจเด้อ
โอ
ขอบใจ้อายแหละ
ยแม่เอ้ยใจดีหลายทางอีแม่ทางลูกสาวพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าจับตากันมื้อหน้าก็เห็นกันก็ทักทายกัน
โดย
ยันอายบ่ชื่อก็ถามเราเด้อ
อืม
เห็นมุกเด้งๆแล้วแม่รถ
อายมาเมื่อหน้าอย่าอย่าคุยเด้อสาวไฟเด้อ
โดย
<laughs> โอ้ใจดีแท้แม่ขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ
เออ
นี่พี่น้องเอ้ยอีแม่ว่าว่าคันบ่ได้เอาเมื่อก็บ่ได้ได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลก็เลยเอาเมื่อล่ะพี่น้อง เห็นบ่มันเป็นตามประเพณีพี่น้องเอ้ยชนบทลาวใจดีทางไอ้แม่และลูกสาวพี่น้องลำไยพี่น้องก็จะปลูกลำไยละลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเยี่ยมมายามครั้งแรกในชีวิตพี่น้องไม่ได้
ไม่เฟซลูกสาว ได้เฟซ
เออ
ชื่อเพจเจ้าน้อง
ซื้อเฟซนะได้
ทำมาเอานู่นน่ะมือมือหน้าจะมาจะทักนัดก่อนบ่
ไม่ได้ชื่อเพจเจ้า
เฟซเอามือ
คือเจ้าบ่อยู่
ต้นเจาะตรง
ต้นจดหรือมือซื้อในไหนเอ้าเพจบุ๊กเจ้า
เบิ่ง
ไปตอนนี้ไอ้กลับกันเด้อ
โดย
ได้แฟนรอๆงามๆเด้อ
อะไรก็อายแหละ
จะได้กะเมื่อหน้าสมมุติว่าผู้บ่าวฟังไทยอยากมาเล่นมายามน้องได้บ่
ได้
มาได้เนาะนี่ล่ะพี่น้องน้องกะต้อนรับเป็นอย่างดีเด้มาตอนแรกๆก็ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอาจังได้พี่น้องบำตากะสิปิดไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
โดย
FC นะ
บายกันเนี่ยบายบายกันเนี่ย
บ๊ายบายไปกันเด้อไอ้แม่บ๊ายบายเอาทุกคน ตอนนี้อ่าหลังจากเรามาเยี่ยมมายามอ่าสาวไผ่พี่น้องสาวลาวบ้านป่าหมู่บ้านป่าเสียน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามครั้งแรกในชีวิตได้แวะอ่าเดินทางหมู่บ้านนี้พี่น้องได้พอทางไอ้เมียและลูกสาวเพิ่นใจดีได้เพิ่นรับตอนเป็นอย่างดีพี่น้องมื้อนี้ก็มีของมาฝากพี่น้องเอ้ยมีลำไยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี้คันเฮาบ่เอาแบบพระเจ้าให้ก็บ่ได้พี่น้องมันเป็นตามประเพณีฮีต12ของ14ชนเผ่ามังกรพี่น้องเอ้ยจะได้บ่ตากะสิปิดไว้ซุนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปกันได้อจ้าบ๊ายบาย.